อย่าเสียเวลาคลำทางเองวันสุดท้ายแล้วนะครับกับการรับสมัครห้องซิกรอบเดือนพฤศจิกายน สวัสดีครับผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี มาพบกันในบทวิเคราะห์วันที่ 25 ตุลาคม 2022 สถานการณ์ราคาทองคำจะไปในทิศทางไหนเรามาวิเคราะห์หาคำตอบไปด้วยกันได้เลยครับ เรามาดูพฤติกรรมของราคาก่อนนะครับราคายังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบโซนเดิมนะครับที่บริเวณด้านบนของกรอบเทรนขาลงนะครับซึ่งโค้ชได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าเมื่อวานราคามีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้หรือไม่นั้น วันนี้เราก็ต้องมาพิจารณาต่อนะครับเพราะว่าราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในโซนเดิม ฉะนั้นแผนในการเทรดในวันนี้เราก็จะเปิดสถานะ buy ที่บริเวณแนวรับนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์จุดเข้ากันใน time frame ย่อยครับใน time frame ย่อยโค้ชจะมาพิจารณาใน time frame ของ H1 นะครับใน time frame H1 เรามาดูพฤติกรรมของราคาเขาก่อนนะครับตอนนี้ราคาได้มีการเรียงตัวในลักษณะของ sideway นะที่กรอบเทรนด้านบนของเทรนขาลงใน time frame ใหญ่นะฮะโอกาสที่ราคาเมื่อจบการ sideway นะครับจะไปได้2ทางคือขึ้นกลับเป็นเทรนขาขึ้นหรือ จะยังกลับลงมาตามเทรนขาลงใน time frame ใหญ่นะฮะในลักษณะนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็จะรอเปิดสถานะในบริเวณแนวรับและแนวต้านนะครับเพื่อให้ได้ราคาที่ได้เปรียบเดี๋ยวเรามาดูนะครับโซนแนวรับและแนวต้านนะครับที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ในโซนการ buy นะครับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก 1,636 แนวรับต่อมา 1,629 จะให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,623 นะครับ ในการเปิดสถานะ buy นะครับหากท่านใดสามารถหาจุดเข้าได้ตามรอบของเทคนิคนะครับก็ให้เทรดในลักษณะจบเป็นรอบนะครับทำกำไรฟ้าคลุมแดงปิดยกชุดนะครับแล้วก็ค่อยรอหาจังหวะโอกาสในการทำกำไรต่อไป สำหรับโซนการ sell นะครับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวต้านนะครับ 1,670 แนวต้านต่อมา 1,682 และแนวต้านสุดท้าย 1,694 ในโซนแนวต้านนะครับหากราคาขึ้นมาถึงตรงนี้ก็เช่นกันครับต้องเล่นในลักษณะเล่นรอบนะครับเพราะว่าโอกาสที่ราคาหากมาถึงจุดนี้เนี่ยก็จะกลับเป็นเทรนขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง สำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันครับสวัสดีครับ